สวัสดีพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ก็สายเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้ข้าวเจ้าข้าวสวยมาพี่น้องเอ้ย กับแกง อันนี้เพิ่นเอิ้นแกงหยังเนาะ แกงเทโพบ่จ้า ซื้อกับข้าวมาแต่ไปส่งนุ้ยน้อยก็เลยซื้อกับข้าวมาพร้อมนะ อันนี้ก็แจ่วกะปิเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นแถมมาให้นะคะ เดี๋ยวไปกินนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ไปกินยามเที่ยงเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่านึ่งข้าวก่อน นึ่งข้าวอุ่นข้าวเย็นก่อนพี่น้อง ข้าวเย็นเฮานะคะ อุ่น สาวเดือนก็ว่าสินึ่งรอลูกสาวคือเก่าคือเดิม มาไว้เมื่อวานนี่บ่ทันได้นึ่งอยู่ มานึ่งข้าวเป่าไฟก่อนพี่น้องเอ้ยนะคะ นี่ข้าวเหนียว ก่อนสินึ่งก็มาดมยาหอมก่อนพี่น้อง ดมยาหอม ยาหอมก่อน ยาหอม บ่แม่นยาหอม <laughs> เว้าผิดเว้าถูก แม่บ้านก็ได้ โอ้ย ตายแล้ว จวดผ้าเดียวเนาะพี่น้อง นึ่งผ้าเดียวมื้อนี้ โอ้ มื้อนี้ว่าสิซักผ้าอีกหรือจั่งใดพี่น้องนะคะ อ่ะ เสียงนกฮ้อง แดดตีแฮงได้ มื้อนี้ก็แดดคักคัก มื้อนี้ก็ได้ แดดคักขนาดเลย นึ่งข้าวเหนียวกันจ้า เสียงนกฮ้องอยู่หลังบ้าน มาไว้แต่เมื่อวานนี่แหละทุกคน ก็เลยมานึ่งถ่าลูกสาว มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเล่นนำแม่ตั๊ว ก็เลยสินึ่งถ่าเพิ่นนั่นล่ะ นะ เรียบร้อย เอาฝาปิดหม้อก่อนจ้ะ ฝาปิดหม้อเนาะ ทีนี้ก็สิมาล้างมือเด้อพี่น้อง ขออนุญาตเด้อจ้ะ ล้างมือก่อน สาวเดือนสิมาจกข้าวเย็นใส่หม้อเนาะจ้ะเนาะ ล้างมือแป๊บ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เช็ดมือก่อน จกข้าวเย็นใส่หวดก่อนพี่น้องนะคะ เย็นใส่หวดใส่มวย พ่อใหญ่แล้วก็ลงมากินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วขึ้นไปแล้วล่ะ ขึ้นไปแล้วนะคะ ทั้งห้องทั้งหอแล้ว มาพี่น้องจ๋า คันมันแห้งมันหยังกะสิเอาออกเนาะจ้ะ พัดลมเป่าเบิดคืน เป่าเข้า แห้งแล้ว เอา เรียบร้อยหอยสังนะคะ จกข้าวเย็นใส่หวดใส่มวย มื้อนี้นึ่งข้าว 10 โมงกว่า 11 โมงแล้วเด้พี่น้อง มื้อนี้สายแฮงเลย สายคัก สายคักสายแน่ กินข้าวสวยกินกับแกงเทโพก็แซ่บเด้พี่น้อง เนาะ อาหารกะทิ ผสมกับใส่กะทินี่ก็แซ่บอยู่ โดนๆ กินเทื่อนึงนะคะ โอ้ ลืมปิดฝา ลืมปิดฝามวย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เอาอันนี้ไปถิ่มก่อน ข้าวไปถิ่มซะ มันแข็งแฮงเลย ใส่บ่ได้ ไปนึ่งบ่ได้ละ แข็งคักพี่น้อง แป๊กเลย แข็งแป๊ก แข็งปัก กวาด ขออนุญาตกวาดห่อก่อนพี่น้อง กระติกน้ำพ่อใหญ่ค่ะเอามาไว้นี่นะ เอามาไว้หม้องนี้ ข้างหม้อข้าว ไฟแฮงโพด เอ้า ส่ำนั้นล่ะ แฮงหลายก็สิไฟไหม้หม้อได้เนาะพี่น้อง มันไหม้หลายเทื่อแล้วเด้ เรื่องของเรื่อง สามสี่เทื่อแล้วพี่น้อง ไหม้หม้อ แต่ก่อนทำคลิปรีวนะคะ ทำคลิปรีว เฮ็ดแต่คลิปรีวหลาย บ่เบิ่งหม้อ ไฟไหม้หม้อ บัดนี้หมู่เจ้าเอ้ย ล้างต่อเลยจ้าพี่น้อง นะคะ สามหม้อข้าวสุก โอ้ มดขึ้นมาเต็มเลย มดมาแต่ไสเนาะพี่น้อง ล้างดีแล้วก็มดก็ขึ้นมาคือเก่า มดเจ้าขา นี่เด้ เจ้าเบิ่ง มดเหลือง จักมาทางไหน เฮาทำความสะอาดดีแล้วเด้ บ่มีได้กลิ่นอาหงอาหารก็ได้ ขึ้นมาพ่อใหญ่แล้วก็เห็น คันลาวเห็นแล้วก็สิเอาแนวสีดปั๊บโลด ลาวบ่สน พ่อใหญ่สีดอย่างเดียว คันลาวเห็นลาวก็สิสีดอีกแหละพี่น้อง ลาวบ่เห็นบ่ มื้อเช้า สีดมด กัดคันได้นี่ มดอันนี้ก็ได้ มดเหลืองๆ ตัวน้อยๆ นี่คัน กัดกะคัน รับของน้อยๆ จวดคาเดียวพี่น้องจวดคาเดียว <laughs> จวดคาเดียวสาวเดือนก็ได้ เอา โอ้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  ลามมาฮอดกระโปรงเลยบัดหมดเจ้าจ้า ก็สิล้างลายเนี่ยสันไลพี่น้องสาวเดือนเอาสันไลใส่ลาย สันไลใส่ลายโพดจานเมื่อกี้นี่ก็ได้ ล้างออกจากเจือเนาะจากสันไล ล้างออกคักๆสันไลก็ได้มันน้ำยามันตกค้างมันจะเป็นสาร ตกค้างอีกละ ล้างสะอาดจักหน่อย ได้กินสันไลนะล้างหมดสะอาดจะได้กินในสันไล น้ำกันไหลแห้งแห้ง บัดน้ำมัน อ่างนี่ไหลซ่าบาดนี่ น้ำก๊อกไหลเร็ว น้ำในอ่างไหลซ่ายังบ่ลงเลย ยังบ่ลงพี่น้องเห็นบ่ เต็มอ่างตอนนี้ก็ได้ ยังไม่ลงเลย เบิดระบอกพี่น้อง ยัง ใบนึงส้ม แห้งหลายน้ำกระโหลลงมาเพื่อ เอาผ้าเช็ด จักหน่อย แยก กาแฟพ่อใหญ่เราเมื่อเช้านี่แหละ เรียบร้อยพรสั่ง นะคะ นี่ ไหลแล้วบ่ ไหลลงไหลลง เรียบร้อย งานลงเลยพี่น้อง สาวเดือนเอาอันนี้ไปทิ้งก่อน เรียบร้อยนะคะ พี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็ได้เนาะจ้ะ เอามาที่สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อน ขอบคุณหลายๆ รับชมคลิป สวัสดีค่ะ